สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้บริหารทุกท่านนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ รวมถึงท่านผู้ที่กำลังรับชมผ่าน Facebook Live สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ ค่ะ ตั้งแต่ที่มีมติครม.นะคะ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ได้มอบให้กับสปสช.หารือกับทางสำนักงานประกันสังคม และกรมบัญชีกลางค่ะ เพื่อออกพรบขออภัยค่ะ เพื่อออกพระราชกฤษฎีกา เพื่อให้คนไทยทุกคนสามารถได้รับสิทธิประโยชน์สร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคได้นะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะก็เป็นงานแถลงข่าวนะคะ ความคืบหน้าให้ผู้มีสิทธิประกันสังคม สิทธิข้าราชการใช้บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคในระบบสปสช.และเตรียมร่างเสนอร่างพระราชกฤษฎีกาสปสช.ดูแลงบส่งเสริมแก่ประชาชนไทยทุกคนนะคะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขออนุญาตแนะนำท่านผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะ ที่มาร่วมแถลงข่าวกับเราในวันนี้นะคะ ท่านแรกนะคะนายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์นะคะปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ท่านจะมากล่าวถึงบทบาทของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ที่ จะทำการแก้ปัญหาการจัดสรรงบประมาณด้านส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคของกลุ่มประชาชนที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์บัตรทองนะคะ และท่านที่2ค่ะนายแพทย์จเด็จ ธรรมธัชอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ ท่านก็จะมากล่าวถึงความคืบหน้าในการหารือกับหน่วยงานที่ดูแลกองทุนสุขภาพของกลุ่มผู้ที่ไม่ได้ใช้สิทธิ์บัตรทอง และก็ออกร่างพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวด้วยค่ะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะดิฉันขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะกล่าวชี้แจงแถลงข่าวได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทางท่านโฆษกนะครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนครับ ก็ขอบคุณทางสปสช.นะครับโดยเฉพาะท่านเลขาการท่านพิจเดชนะครับที่วันนี้กรุณา ได้มารายงานความคืบหน้าให้กับพี่น้องสื่อมวลชนและก็พี่น้องประชาชนทราบในเรื่องของ การ จัดสรรงบประมาณของกองทุนต่างๆทั้ง3กองทุน ท่านใดที่ติดตามความคืบหน้าคงจะเห็นว่าเรา2หน่วยงานเนี่ยได้ รายงานเรื่องนี้ต่อสาธารณะนะครับจำได้ว่าครั้งหลังสุดเนี่ยมีการรายงานที่รัฐสภานะครับวันนี้ก็คงมาอัปเดตแล้วก็ทำความเข้าใจเพิ่มเติมเพราะผมก็จะว่ามีบางประเด็นที่หลายท่านฟังข้อมูลข่าวสารและอาจจะมีการสับสนบ้างผมขอเริ่มอย่างนี้แล้วกันนะครับ ในระบบการดูแลรักษา พี่น้องประชาชนคนไทยในเรื่องสุขภาพเนี่ยเราแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับการวินิจฉัยโรคการให้อยู่ให้ยาการผ่าตัดและก็อื่นๆส่วนที่2ก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคอย่างเช่นเรื่องของการฉีดวัคซีนเรื่องของการให้ความรู้ต่างๆก่อนที่จะเกิดโรคเพื่อให้คนไทยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ประการต่อไปก็คือว่าในการจัดบริการทั้งเรื่องของการรักษา ดูแลแล้วก็การส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคเนี่ยจะมีการครอบคลุมประชาชนคนไทยทั้งหมดเนี่ยผมเอาตัวเลขง่ายๆแล้วกันนะครับ66ล้านคน ด้วยกองทุนหลักๆ3กองทุนดังที่เราทราบนะครับกองทุนแรกก็คือกองทุนของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติซึ่งหลังๆนี้เราจะนิยมเรียกว่ากองทุนบัตรทองนะครับก็มีอยู่48ล้านคน ประการที่2ก็คือกองทุนสำหรับผู้ประกันตนที่มีการทำงานนะครับก็คือกองทุนของประกันสังคมก็จะมีจำนวนประมาณ12ล้านคน แล้วก็อันที่3ก็คือกองทุนสวัสดิการข้าราชการด้านการรักษาจะมีคนที่อยู่ในกองทุนนี้ประมาณ6ล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนไทยในเรื่องของการดูแลรักษาพยาบาลเนี่ยจะมีกองทุน3กองทุนครอบคลุมได้หมดเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูแลรักษาเวลาป่วยเป็นโรคเรื่องการวินิจฉัยเนี่ยจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับส่วนที่จะมีปัญหาก็คือในเรื่องของระบบส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคในของกฎหมายของสปสช.หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย ก็จะมีเขียนไว้ในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคแต่ปัญหาก็คือว่าอีก2กองทุนก็คือกองทุนของประกันสังคมกับกองทุนสวัสดิการข้าราชการด้านการรักษาเนี่ย ทั้ง2กองทุนเนี่ยไม่ได้มีเขียนกฎหมายเอาไว้นะครับแต่ก็จะมีข้อดีก็คือในพระราชบัญญัติหรือกฎหมายที่ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.ดูแลเนี่ยมีเขียนเอาไว้ว่าในกรณีเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคเนี่ยสปสช.สามารถจะบูรณาการร่วมกันกับหลายหน่วยงานเพื่อที่จะได้ดูแลเรื่องนี้ให้ครบถ้วนนะครับโดยเฉพาะในมาตรา 66 ก็บอกว่าสามารถออกเป็นพระราชกฤษฎีการองรับ ให้กับกองทุนประกันสังคมกับกองทุนสวัสดิการข้าราชการเนี่ยสามารถมีสิทธิ์ในการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคได้ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวท่านเลขาธิการท่านคุณหมอจเด็จก็จะได้รายงานต่อไปนะครับ ประการที่2ครับในปี 2566 ภาพรวมเนี่ย ทางงบประมาณในเรื่องของการดูแลรักษาส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคจะมีจำนวนทั้งสิ้น 204,140 ล้านนะครับซึ่งในจำนวน 204,000 กว่าล้านเนี่ย 90% ก็จะเป็นงบสำหรับส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคนะครับซึ่งมีประมาณ 180,000 ล้านซึ่งตรงนี้เนี่ยทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ได้มีมาตรการในการกระจายเงินไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐเอกชนนะครับโดยเฉพาะของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็จะเป็นหน่วยงานที่ดูแลพี่น้องประชาชนโดยหลักทั้งหมด 77 จังหวัดนะครับได้ครบถ้วนเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ไม่ค่อยได้มีปัญหามากนักนะครับ อันที่2ก็คืองบสำหรับส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคนะครับก็จะมีอยู่ 10% ประมาณ 20,000 ล้านดังที่แนะนำเรียนนะครับในพี่น้องประชาชนที่เป็นสิทธิบัตรทอง จะมีงบตรงนี้ 15,000 ล้านนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคของประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีปัญหาแต่ส่วนที่มีปัญหาแล้วก็ยังเป็นประเด็นที่ยังทำความเข้าใจไม่ตรงกันนะก็จะเป็นงบสำหรับข้าราชการงบสำหรับประกันสังคมที่เป็นส่วนส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคซึ่งตรงนี้จะมีประมาณ 5,000 ล้านแล้วก็ในหลักการก็คือถ้าตามกฎหมายของสปสช.ซึ่งเป็นกฎหมายที่มีเขียนไว้อยู่เดิมโดยเฉพาะมาตรา 66 ก็จะต้องมีการออกพระราชกฤษฎีกาซึ่งเป็นกฎหมายระดับรองเพื่อสามารถนำงบประมาณตรงนี้มาใช้นะครับอันนี้เป็นพื้นฐานที่เข้าใจตรงกันนะครับ ประการต่อไปก็คือว่า ในการดำเนินการ ดูแลปัญหาตรงนี้และก็เป็นการทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีการประชุมเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2565 นะครับโดยคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยจะประกอบด้วยหน่วยงานหลายหน่วยงานทั้งตัวแทนภาครัฐเอกชนทางนักกฎหมาย แล้วก็จะมีตัวแทนของสายวิชาชีพผู้ทรงคุณวุฒิและหน่วยงาน องค์กรพัฒนาเอกชนเนี่ยมาเป็นกรรมการร่วมกันที่ประชุมก็มีมติว่าโดยหลักการเนี่ยเห็นด้วยว่าประชาชนคนไทยทุกคน ไม่ว่าอยู่กองทุนไหนเนี่ยสามารถรับบริการสุขภาพทั้งเรื่องของการดูแลรักษาส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคนะครับโดยที่ไม่มีอุปสรรคทางการเงินนะครับและให้ทุกฝ่ายดำเนินการร่วมกัน เป็นไปตามกฎหมาย นะครับต้องไม่ทำการที่ขัดต่อกฎหมายนะครับ ประการที่2ก็ขอให้ทางคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพเนี่ยทำความชัดเจนในเรื่องประเด็นข้อกฎหมายโดยเฉพาะในมาตรา 9 มาตรา 10 แล้วก็มาตรา 66 ที่ผมได้กล่าวถึงว่า ทางสปสช.มีกฎหมายที่สามารถออกพระราชกฤษฎีการองรับแล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ด้วยนะครับโดยที่ปรึกษาคณะกรรมการกฤษฎีกาและก็เลขาธิการครม.ก็ได้รับทราบเรื่องนี้นะครับตั้งแต่วันที่2 ธันวาคม 65 นะครับเพราะฉะนั้นคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยก็เลยเห็นชอบประกาศหลักเกณฑ์การดำเนินงานจัดการกองทุนก็คือว่าให้ วงเงินในการดูแลรักษาส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคเนี่ยให้ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายโดยให้ผ่านการดำเนินการออกเป็นพระราชกฤษฎีกาแล้วก็ให้ครม.เห็นชอบนะครับก็สามารถดำเนินการได้นะครับ สำหรับการจัดบริการในส่วนที่งบประมาณยังไม่ครอบคลุมนะครับทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยเฉพาะนโยบายของกระทรวงโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็จะเห็นว่าเวลามีนโยบายออกมาอะไรเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะดำเนินการโดยทันทีนะครับไม่มีการชักช้านะครับก็ได้สั่งการให้กับหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถ้ามีประชาชนมาดูแลรักษาก็ให้การดูแลรักษาไปแต่ถ้าประชาชนมารับบริการในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคไม่ว่าจะเป็นสิทธิใดๆก็ตามนะครับก็ขอให้ทุกหน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุขทั้งหมด10,000 กว่าหน่วยงานนะครับให้การดูแลพี่น้องประชาชนไปนะครับส่วนการเบิกจ่ายงบประมาณนะครับเดี๋ยวทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะดำเนินการร่วมกับทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติต่อไปนะครับเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับพี่น้องประชาชนนอกจากนี้เรายังมีคณะทำงานที่มีการประชุมร่วมกันนะครับถ้าตามศัพท์เราก็จะเรียกว่าคณะทำงาน 7x7 ก็คือหน่วยงาน7คณะกรรมการ7ท่านของทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็7ท่านของสปช.ก็จะมีการบริหารจัดการร่วมกันในส่วนกลางแล้วก็คณะทำงานในระดับเขตก็มีการสื่อสารร่วมกันแล้วก็จัดทำแผนบริการให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการแล้วก็ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนว่าในส่วนที่กระทรวงสาธารณสุขดูแลรับผิดชอบก็จะเป็นการดำเนินการได้ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็พี่น้องประชาชนก็รับบริการโดยที่ไม่เสียสิทธิประโยชน์อื่นใดนะครับส่วนมาตรการในเรื่องงบประมาณที่มีการติดขัดอยู่ไม่มากนักนะครับผมขออนุญาตนำเรียนว่าถ้าเทียบกับงบประมาณที่ทางกระทรวงได้รับเนี่ยถือว่าเป็นอันที่ไม่มากนักกระทรวงก็สามารถบริหารจัดการได้แล้วก็รอทางสปสช.เนี่ย ดำเนินการแก้ไขกฎหมายให้เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกาตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตามมติของคณะกรรมการต่อไปนะครับในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขก็ขออนุญาตนำเรียนย้ำกับพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ แล้วก็ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านเลขาธิการนะคะ กล่าวถึงความคืบหน้าการหารือกับหน่วยงานในส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนท่านปลัดแล้วก็ พี่ <coughs> น้องสื่อมวลชนนะครับจากที่ท่านปลัดได้กรุณาแถลงไปแล้วนะครับว่าตั้งแต่มติของคณะกรรมการวันที่ 14 ธันวาเนี่ยก็ได้มอบทางกระทรวงสาธารณสุขและสปช.เนี่ยได้ แก้ปัญหานะครับในเรื่องบริการเนี่ยก็ยืนยันเช่นเดียวกับท่านปลัดนะครับว่านอกจากในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขหน่วยบริการทุกหน่วยบริการให้บริการไม่ว่าจะเป็นสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคกับทุกสิทธิ์เนี่ยแล้วเนี่ยทางสปช.ก็ได้ประสานกับหน่วยงานอื่นๆนะครับที่นอกกระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นทางเหล่าทัพทางกรุงเทพมหานครนะครับโรงพยาบาลที่สังกัดกระทรวงอวต่างๆเนี่ยก็ได้ให้บริการเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นในแง่ของตัวบริการกับพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ให้ความมั่นใจนะครับว่า ไม่ได้กระทบนะครับให้บริการเหมือนเดิมส่วนข้อจำกัดในเรื่องงบประมาณอีกส่วนหนึ่งที่เรากำลังแก้ปัญหาที่ได้ท่านปลัดได้เรียนไปนะเราก็ร่วมกันในการที่จะพิจารณาว่าเราจะดำเนินการตามกฎหมายพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตามมาตรา 9 มาตรา 10 มาตรา 66 กล่าวคือเราจะออกเป็นพระราชกฤษฎีกา เพื่อให้สิทธิ์กับ หน่วยอื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นสิทธิประกันสังคมสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการนะครับความก้าวหน้าล่าสุดนะครับก็ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติด้วยความกรุณาของสำนักงานประกันสังคมกรมบัญชีกลางก็ได้หารือร่วมกันนะครับแล้วก็ตกลงตรงกันว่าจะออกเป็นพระราชกฤษฎีกาที่ผมเคยนำเรียนตอนที่ชี้แจงที่สภาไปแล้วนะครับว่าเดือนมีนาเนี้ยเราจะดำเนินการขณะนี้จดหมายทั้ง2หน่วยงานนะครับได้มาถึงแล้วแล้วก็มีความพร้อมในการที่จะนัดประชุมคณะกรรมการหลักประกันเพื่อ ส่งต่อให้คณะรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการในเรื่องการออกพระราชกฤษฎีกาต่อไป ซึ่ง ต้องเรียนนะครับว่าเรื่องนี้ผมได้นำเรียนท่านรัฐมนตรีไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านก็ได้มีข้อสั่งการพิเศษว่าขอให้มีการประชุมคณะกรรมการอย่างเร่งด่วนในวันพรุ่งนี้นะครับคือวันที่ 9 เวลา 16.30 น.เพื่อเร่งรัดกระบวนการดังกล่าวนะครับ ตรงนี้เองก็เราก็ดำเนินการในการนัดประชุมพรุ่งนี้เพื่อให้เร่งรัดในแง่ของกระบวนการกฎหมายถึงแม้เราจะรู้ว่ากระบวนการบริการเนี่ยเราไม่กระทบนะครับเราก็อยากจะเร่งในเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ทางสำนักงานเองก็ได้ร่วมงานกับสำนักงานประกันสังคมกรมบัญชีกลางและจริงๆยังมีหน่วยงานอื่นที่เราทำงานร่วมนะครับเช่น ข้าราชการสังกัดกรุงเทพมหานครข้าราชการสังกัดเมืองพัทยาแล้วก็ได้ประสานรัฐวิสาหกิจต่างๆแล้วก็องค์กรอิสระต่างๆที่ร่วมขับเคลื่อนในเรื่องนี้ให้เสร็จในครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเตรียมความพร้อมขณะนี้ในแง่ธุรการเนี่ยมีความพร้อม ก็รอพรุ่งนี้ในการประชุมคณะกรรมการเพื่อมีมติ หลังจากนั้นก็จะได้ดำเนินการทางกระบวนการในการเสนอร่างกฤษฎีกาต่อไปนะครับขณะนี้ทางสำนักงานเนี่ยก็ได้เปิดร่างนี้ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าไปแสดงความคิดเห็น ถ้าหากท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรก็กรุณาแสดงความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์นะครับของสปสช.นะครับในการที่จะดำเนินการนะครับก็ขอเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าจากมติคณะกรรมการเราได้ตัดสินใจขับเคลื่อนผ่านกลไกทางกฎหมายซึ่งขณะนี้มีความพร้อมพรุ่งนี้มีการประชุม ที่ประชุมมีความเห็นชอบก็จะดำเนินการตามกฎหมายส่วนพี่น้องประชาชนก็ให้ความมั่นใจครั้งว่าไม่มีผลกระทบและหากมีกฤษฎีกาออกมาแล้วงบประมาณที่ท่านปลัดบอกว่าเรามีการเตรียมไว้อยู่แล้วเนี่ยของปี66ก็จะดำเนินการจัดสรรต่อไปก็ขออนุญาต เสริมเพิ่มเติมจากท่านปลัดที่ได้กรุณาแถลงแล้วในส่วนของท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณท่านเลขามากเลยนะคะเมื่อสักครู่ท่านเลขาบอกว่าสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้นะคะผ่านเว็บไซต์หรือว่าลิงก์นะคะคือเบื้องต้นเดี๋ยวจะให้ทางแอดมินนะคะนำ QR code นะคะในการร่วมแสดงความคิดเห็นต่อร่างพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวนะคะขึ้นให้นะคะหรือว่าถ้าท่านใดนะคะสามารถเข้าไปที่เพจ Facebook ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพนะคะทางแอดมินได้มีการปักหมุดโพสต์ไว้นะคะก็สามารถทำการสแกน QR code หรือว่ากดลิงก์เข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นได้เลยค่ะ อาจารย์ขามีคำถามจากทางบ้านเข้ามาค่ะจะเป็นข้อเสนอก่อนนะคะเบื้องต้นมีการขอเสนอให้รวมกองทุนทั้ง3กองทุนทั้งหมดค่ะรวมเป็นกองเดียวกันเลยคนไทยจะต้องมีสิทธิ์ได้รับบริการเท่าเทียมกันตรงนี้สามารถสอบถามท่านเลขาหรือว่าทางท่านปลัดได้ดีคะ จะสามารถเป็นไปได้ไหมคะในการรวมกองทุนให้มีการรักษาได้อย่างเท่าเทียมกันค่ะ
ได้ครับ เรียนว่ากลไกต่างๆทั้งหมดเนี่ยได้ถูกกำหนดในพรบหลักประกันสุขภาพอยู่แล้วนะครับดังนั้นสิ่งที่เรากำลังดำเนินการเนี่ยก็เป็นไปตามพรบนะครับ ส่วนของที่เรากำลังทำตรงนี้ก็จะรวมการบริหารจัดการโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสิทธิประโยชน์ที่ยังเป็นปัญหาอยู่ก็คือสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคสำหรับคนทุกคน จะขออนุญาต นำเรียนว่าขออนุญาตดำเนินการตามกฎหมายไปก่อนนะครับผมครับ
นำเรียนว่าในเรื่องของการประกัน สุขภาพทั้งเรื่องของการรักษาพยาบาลทั้งเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพเนี่ยโดยหลักการก็คือประชาชนคนไทยทุกคนต้องมีสิทธิ์ นะครับเท่าเทียมกันนะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่ที่ผ่านมาแต่ละกองทุนเนี่ยถ้าไปสังเกตประวัติศาสตร์ ตอนเริ่มต้นมันก็จะมีจุดเริ่มต้นที่แตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนประกันสังคมเพราะผู้ประกันตนส่วนหนึ่งเขาจะต้องออกสมทบเงินเข้ากองทุนนะครับส่วนกองทุนสวัสดิการข้าราชการเนี่ยก็เป็นสวัสดิการในเรื่องของข้าราชการที่ เสียสละในการทำงานข้าราชการซึ่งถ้าเทียบกับภาคเอกชนแล้วก็จะมีเงินเดือนน้อยกว่าก็เป็นแรงจูงใจให้เข้ามารับราชการทำงานเพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินะครับเพราะฉะนั้นแต่ละกองทุนเนี่ยก็จะมีประวัติศาสตร์ที่ ออกมาไม่เหมือนกันแต่ในโดยหลักการเนี่ยก็เห็นตรงกันนะครับว่าในอนาคตถ้า มีการพัฒนาการต่างๆเนี่ยการรวมกองทุนทั้ง3เนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับผมขออนุญาตนำเรียนว่าไอ้ตรงออกพระราชกฤษฎีกาเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นกลไกหนึ่งที่จะให้เห็นว่าในกองทุนทั้ง3เนี่ยสามารถร่วมกันได้นะครับแต่ในอนาคต จะมีการรวมกันมากน้อยแค่ไหนหรืออย่างไรก็คงเป็นเรื่องที่จะต้องติดตามแล้วก็มีการวิวัฒนาการของระบบของประเทศไทยทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์ว่าประชาชนทุกคนเนี่ยได้รับสิทธิที่ดีได้มาตรฐานอย่างน้อยเท่าเทียมกันครับผม
ขอบคุณค่ะอาจารย์ประชาชนบางส่วนยังไม่เข้าใจค่ะว่าเหตุผลที่ให้ประชาชนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นต่อร่างพระราชกฤษฎีกาดังกล่าวค่ะประชาชนมีผลได้ผลเสียมีผลกระทบกับประชาชนอย่างไรแล้วก็ทำไมต้องแสดงความคิดเห็นคะถ้าหากแสดงความคิดเห็นแล้วมีการเปลี่ยนแปลง เขาบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมอย่างไรบ้างค่ะ เรียนเชิญท่านเลขาค่ะ
ครับอันนี้เป็นขั้นตอนทางกฎหมายนะครับว่าเมื่อเราจะออกกฎหมายใดๆเนี่ยเราต้องรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้เสียถามว่าเมื่อเรารับฟังความคิดเห็นแล้วความคิดเห็นท่านก็จะมีประโยชน์นะครับต่อการที่เราจะนำมาประกอบในการที่อาจจะต้องมีการตอนขั้นตอนของการยกร่างกฎหมายถ้ามีประเด็นใดที่ไม่ผิดหลักการแต่ว่าเราตกหล่นไปเราก็จะมาปรับปรุงอันนี้เป็นขั้นตอนเข้าใจว่ากำหนดในรัฐธรรมนูญเลยนะครับเพื่อว่าจะต้องมีกระบวนการตรงนี้ดังนั้นหากท่านใดลองเข้าไปดูนะครับแล้วก็มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเองแล้วคิดว่าเราจะเสนออะไรก็ผ่านช่องทางนี้ได้นะครับ
อันนี้ผมขออนุญาตเสริมท่านเลขาจเด็จนะครับพี่จเด็จนะครับว่าในกลไกรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะครับ เพราะว่าในหลักการออกกฎหมายหลายๆอย่างเนี่ยสุดท้ายจะต้องบังคับใช้กับคนทั่วประเทศเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นความคิดเห็นต่างๆการมีส่วนร่วมเนี่ยถือเป็นกลไกสำคัญนะครับก็ขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านสามารถออกความคิดเห็นได้แล้วก็อย่างที่ท่านเลขาพี่จเด็จได้พูดถึงนะครับว่าประเด็นใดที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นสาระที่มีประโยชน์เนี่ยก็จะได้ถูกเอามารวมกันในการออกพระราชกฤษฎีกาต่อไปนะครับและคงเรียนว่าในขั้นตอนการออกพระราชกฤษฎีกาก็จะมีกลไกอยู่พอสมควรนะครับเพื่อให้เกิดความรอบคอบในการออกกฎหมายว่าจะเป็นประโยชน์และไม่เป็นการขัดต่อกฎหมายอื่นๆต่อไปนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนค่ะมีท่านใดจะสงสัยหรือสอบถามทางท่านปลัดและท่านเลขาไหมคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ค่ะอาจารย์ขาทางลูกเพจค่ะถามว่า ร่างพระราชกฤษฎีกามี6ฉบับ6ฉบับอันนี้มีอะไรบ้างคะทำไมถึงแบ่งแยกถึง6ฉบับเลยค่ะอาจารย์
ผมขออนุญาตตอบนะครับที่เราต้องแบ่งแยกเพราะว่าตามกฎหมายของเรานะครับได้แบ่งกลุ่มผู้จะได้รับสิทธิ์ออกเป็นกลุ่มๆนะครับก็เลยตอนนี้ยังขาดอีกเท่าที่เรารวบรวมมาคือ6กลุ่มได้แก่ ผู้ที่ใช้สิทธิสวัสดิการรักษาพยาบาลข้าราชการอันนี้คือกลุ่มที่1นะครับอันนี้เป็นไปตามมาตรา9นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือผู้ที่เป็นผู้ประกันตนตามสิทธิระบบประกันสังคมอันนี้คือตามมาตรา10และภายใต้มาตรา9นี่ยังมีหน่วยงานอื่นๆที่มีกฎหมายเฉพาะอีกนะครับก็คือข้าราชการของกรุงเทพมหานครอันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่3ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือข้าราชการของสังกัดเมืองพัทยาซึ่งมีพรบเฉพาะอันนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอันนี้เป็นกลุ่มที่4ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือพนักงานรัฐวิสาหกิจซึ่งท่านเองท่านก็มีตัวพรบมีกฎหมายของท่านอันนี้ก็อาจจะไม่ได้รับสิทธินี้ถ้าหากเราไม่ได้ออกพระราชกฤษฎีกาอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่5กับอีกส่วนหนึ่งที่มีองค์กรอิสระต่างๆที่กำหนดมาเนี่ยท่านก็อาจจะไม่ได้ครอบคลุมตรงนี้ส่วนหนึ่งสิ่งที่เราก็เลยออกเป็นกลุ่มที่6ดังนั้นก็ออกมาเป็น6ฉบับนะครับแต่ว่าในทางธุรการเรากำลังประสานกับหน่วยต่างๆเพื่อให้ ทำเป็นลักษณะข้อตกลงแล้วก็ร่างเป็นกฤษฎีกาของแต่ละกลุ่มขึ้นมาเพราะว่าสิทธิ์ตรงนี้ที่แม้จะเกิดขึ้นในระบบหลักประกันเนี่ยประโยชน์มันจะตกกับตัวของผู้มีสิทธิ์ตามกลุ่มต่างๆ6กลุ่มนี้ด้วยดังนั้นก็จึงต้องออกเป็นแยกเป็นกลุ่มๆเป็นแต่ละกลุ่มเป็น1ฉบับขึ้นมาก็เลยเป็น6ฉบับดังนั้นเวลาท่านเข้าไปให้ความเห็นเนี่ยท่านอยู่ในกลุ่มใดท่านก็ให้ความเห็นในกลุ่มนั้นได้ครับผมครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะท่านเลขาแล้วก็ท่านปลัดนะคะและนี่ก็เป็นการแถลงข่าวความคืบหน้าให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ประกันสังคมสิทธิข้าราชการและก็สิทธิ์ การรักษาพยาบาลอื่นๆนะคะได้ใช้บริการสร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนะคะแล้วก็ทางสปสช.ก็เตรียมร่างเสนอพระราชกฤษฎีกามอบสปสช.ดูแลงบสุขภาพแก่คนไทยซึ่งการไลฟ์หรือว่าการแถลงข่าวในวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับประชาชนอย่างมากประชาชนไทยทุกสิทธิการรักษาเลยอยากให้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันนะคะสามารถเข้าไปที่เพจ Facebook สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะสามารถกดไปที่ลิงก์หรือสแกน QR Code ตามกลุ่มสิทธิการรักษาของท่านได้เลยค่ะ แล้วก็ดิฉันต้องขออนุญาตขอบคุณนะคะท่านผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็ชี้แจงกันในวันนี้นะคะอย่างไรแล้วสามารถกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับทางประชาชนพี่น้องอื่นๆนะคะสามารถทราบในส่วนของการแสดงความคิดเห็นในส่วนนี้ได้นะคะเพราะว่าเป็นประโยชน์กับท่านเองค่ะสำหรับในวันนี้ดิฉันขอ
ท่านปลัดจะสรุปให้ท่าน
อภัยค่ะท่านปลัดจะมีข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
สรุปสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับเผื่อหลายท่าน เห็นว่ารายละเอียดมีเยอะอาจจะจับความไม่ทันนะครับก็คงนำเรียนว่า ในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขรวมทั้งของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยโดยการ ดำเนินการตามนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอนุทินชาญวีรกูลที่ผ่านมาเราทำงานโดยยึดประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก และก็เราทำงานร่วมกันได้อย่างรวดเร็วนะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของการฟอกไตทางเส้นเลือดนะครับพอมีนโยบายของท่านรองนายกมาทางเราสองหน่วยงานก็ดำเนินการเรื่องนี้อย่างทันทีเพื่อให้เกิดประโยชน์ของประชาชนแต่ทุกอย่างก็คงต้องทำภายใต้กลไกเงื่อนไขของกฎหมายนะครับซึ่งมีเขียนอยู่แล้วในพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติข้อดีก็คือว่าพอเราทำตามกฎหมายเนี่ยก็จะได้ไม่เกิดข้อท้วงติงหรือว่าข้อสงสัยการทำงานไปข้างหน้าก็จะได้ราบรื่นอย่างที่ผมได้นำเรียนนะครับประการที่2ก็คือถ้าทำตามกฎหมายแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้ก็จะเกิดผลดีทั้งระยะสั้นระยะยาวก็ขออนุญาตว่าตรงนี้เราสองหน่วยงานได้เห็นตรงกันแล้วก็คงจะขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อไปเพื่อให้ประชาชนได้เกิดประโยชน์สูงสุดครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะอย่างไรแล้วสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ผ่านทางสายด่วน1330นะคะหรือทางทัก add ไลน์นะคะสปสช @nhso ค่ะแล้วก็ทักแชทผ่านเพจ Facebook ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตจบการแถลงข่าวเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ